วันที่8ปฐมนิเทศเอาวันที่9ปฐมนิเทศครับวันที่8ผมมีงานอยู่ที่มมส.เพิ่นเลื่อนกระทันหัน ผมก็ต้องมาวางแผนจัดการเจ้าของใหม่แต่ผมยังไงก็ต้องไปให้น้อง ใครอยากไปเปิดร้านวิวก็ไปได้นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตปักหมุดให้ว่าอยู่ที่ไหน ไปเจอกันที่นั่นก็ได้แบบบางทีผมอาจจะไม่ค่อยได้ เข้ากรุงเทพนอกจากงานแสดงก็คงจะนู่นแหละเดือน ต้นเดือนตุลานะครับถึงจะมีออนทัวร์ที่กรุงเทพ นะครับ ใครอยากเจอกันก็วันที่8มาเจอกันได้ตอนเช้าผมจะไปทำบุญกับน้องแต่ว่าก็จะรีบมาบินกลับ มีงาน อยู่เอียงเกาะ งานอยู่สารคามกสิเริ่ม รอเบิ่งปีนิ้วก่อน ถามเราไปแล้วเราก็ท่านอัปเดต8 สิงหา 16 นาฬิกาอ๋อ4 โมง 4 โมงอ๋อ4 โมงเย็นนะครับ วันที่8เจอกันที่มมส.นะครับก็จะเป็นมินิคอนเสิร์ตเลย โชว์2 ชั่วโมง งานมหกรรมของดีอีสานอาคารพละศึกษามมส.ใหม่ นะก็เจอกันวันที่8ผู้ใดอยากไปทำบุญ ตักบาตรขึ้น เปิดร้านใหม่ น้องวิวกับไปได้ครับไปเจอกันได้ รับบจาหางเครื่อง45 ปีเต้นคันคิดว่าใส่สุดใดแล้วก็เต้นไว้นี่กันมาเลยครับผม ปฐมนิเทศช่วยไลฟ์ให้ดูหน่อยนะครับครับผมก็จะมีบางช่วงบางตอนที่มัน เผยแพร่ได้นะบางอย่างมันก็เป็นความลับ <laughs> ไม่ใช่ความลับหรอกบางอย่างมันก็เป็นการคุยภายใน สำหรับคนที่จะมาอยู่ด้วยกันมันอาจสิบ่ได้ ไลฟ์นะครับ JBL อยากได้อันนี้ ครับผม
ขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อได้ครับ
พอดีเป็น FC เออมากแฮงจ้า ใช่ให้แน่
ครับถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับได้ครับ
เอ้ยเบรกขึ้นนั่นแท้ ไอเล็กมันบอกนั่นไงเอ็มนั่นไงอัน
ขอบคุณมากครับถ่ายไหมครับพี่โอเคครับ น้องเปิดร้านอยู่แถวไหนแถวบางนาครับ รับนักร้องบจานักร้องบ่ได้รับครับผม
ครับครับ
มีมัทฉะไหมครับ
ครับ
มัทฉะหวานกลางครับ
ได้ครับเอาเป็นร้อนเย็นสั่งครับ
เอาเย็นครับ
เป็นเย็นนะครับ เครื่องดื่มเราเป็นเสน่ห์ไหมครับ
มีไซส์ไหนบ้างครับ
มีเป็นไซส์เล็กกลางใหญ่ครับ
ไซส์กลางครับ
ไซส์กลางนะครับ ขออนุญาตทราบชื่อเล่นนะครับ
อะไรนะครับ
ขออนุญาตทราบชื่อเล่นนะครับ
บอยครับ
ขนมได้ไหมครับ
ไม่ครับผม
ก็จะอยู่ที่175 บาทครับ
สแกนครับ ร้านครับ รอเอารถครับผม ร้านอยู่ใกล้ที่ทำงานแม่แต่เสียดาย แต่เสียดายแม่ทำงานอ๋อครับผม ขอบคุณครับ การที่เรารู้สึก การที่เราสึกก็เสีย อ๋อ ร้านอยู่แถวไหนครับบางนาเดี๋ยวผมโพสต์ในเฟซส่วนตัวผมนะ เป็นร้านน้องครับเดี๋ยวช่วยน้องประชาสัมพันธ์ เป็นคาเฟ่หมาครับ เป็นคาเฟ่หมา ขอเบอร์โรงแรมในจ้าไปที่เพจThe Boss Green เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมเอาให้ก็ได้ เบอร์โรงแรมผมใช่ไหมครับบอสกินแมันบอ เดี๋ยวเด้อ 0961642886ครับ จะจองห้องพัก 0961642886แม่ประหยัดครับผมเดี๋ยวผมคอมเมนต์ให้นะ 0961642886 โอเคส่งให้แล้วนะครับ ร้าน เป็นคาเฟ่หมาเดี๋ยวผมดูก่อน ดูว่ามันที่อยู่คือที่ไหนแต่เดี๋ยวผมจะแชร์ location อีกครั้งหนึ่ง เฟซส่วนตัวนางปาลวีปุริสายภาษาอังกฤษ
เช็คเบอร์ที่ร้านหนึ่งค่ะก็จะส่งมาเลย ตอนนี้เขายังไม่มีส่ง แต่ว่าถ้าจะกิน รีบใช้ไปเอาได้เลยนะเพราะมันห่างจากหน้างานประมาณ 800 เมตร
ลาซานซอย53
จะลง
ลาซานซอย53ครับผม
ได้ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
น้องบอยเป็นคนที่เก่งมากขอบพระคุณครับ ผมซื้อชาเขียวมานะแล้วทีนี้ก็คิดว่ามันตอบโจทย์อยู่เพราะว่าเอามาให้โอชิมแล้วก็ทำให้ทุกคนชิมทุกคนว่าบอกว่าโอเคมันเป็นชาเขียวที่เราไปเจออยู่ที่ อะไรนะที่เป็น ศาลเจ้าอะครับทางไปศาลเจ้าตรงนั้นแล้วทีนี้ก็ ไปชิมมันอร่อยมันเป็นมัทฉะแบบแท้ครับเนื้อละเอียด เราก็ซื้อเครื่องตีมาด้วยก็มาทำให้ทุกคนในบ้านกิน ทุกคนบอกว่าโอเคแบบรสชาติแบบ หากินไม่ได้เลยที่เราเคยกินมา ผมก็เลยจัดสรรมาแล้วเอิงกำลังจะบินมานี่ครับเอิงแล้วก็ทาขาจะมาเนี่ย ช่วงที่ จะ ขึ้น เปิดร้านใหม่ของวิว นะครับก็จะให้น้องหิ้วมาอีกด้วยแต่ผมก็ซื้อมาเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่มาลองเดอร์คาเฟ่ รีสอร์ท เบนเซ่แดนเข้าบ้านวันไหนครับวันที่เริ่มเข้าวันที่5ครับแต่ว่า จะปฐมนิเทศวันที่8ครับผม สิปฐมนิเทศวันที่8ครับ พี่นิวห้ามบล็อกมันไม่มีสีสันแสดงว่าพี่นิวเป็นคนบล็อกไหมนี่ ผมไม่ได้บล็อกนะทุกคน ปล่อยเลย ไปแก้บล็อกออกมาเดี๋ยวนี้ มันไม่เป็นอะไรหรอกผมไม่ได้คิดอะไร ทุกคนใครที่โดนบล็อก อย่าโทษผมนะ ผมไม่ได้บล็อกใครโทษแอดมิน